ครับก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับ ในช่วงนี้สั้นๆนะครับเพื่อ เราจะได้รับกำลังแล้วก็รับการท้าทายจิตใจนะครับนึกถึงพระคัมภีร์นะครับ ที่ พระเยซูได้ตรัสกับ เปโตรนะบอกว่า พระคัมภีร์ในมัทธิวนะครับบทที่สิบหกนะ ข้อสิบหกเป็นต้นไปนะบอกว่า พระเยซูก็ถามสาวกบอกว่า วันนี้นะครับคนเหล่านี้นะคือคนที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ในเขตชายแดน ฟิลิปปีนะครับซีซาริยานะครับก็ บอกว่าคนเหล่านี้บอกว่าเราเป็นใครนะครับบอกว่าเราเป็นใครนะฮะ สาวกก็แย่งกันตอบนะบอกโอ้พระเจ้าข้านะบางคนบอกว่าพระองค์เป็น เยเรมีบางคนเป็นเอลียานะบางคนบอกว่าพระองค์เป็น คนนั้นคนนี้นะครับเป็นผู้เผยพระวจนะอะไรต่างๆโอ้ทุกคนก็แย่งกันตอบนะแย่งกันตอบเพราะว่ามันเป็นคำตอบที่ง่ายว่าพระเยซูว่าว่าคนเหล่านั้นคนเหล่านั้นหมายถึงคนที่ไม่ได้เป็นสาวกเนี่ยบอกว่า พระเยซูเป็นใครนะครับเขามองว่าพระเยซูเป็นใครนะมองว่าพระเยซูเป็นผู้เผยชนะเป็นคนที่เป็น ผู้รับใช้พระเจ้านะครับเป็นคนที่ เป็นผู้ที่สามารถที่จะ เป็นผู้เผยชนะได้อย่าง อย่างดีนะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะครับใน ในพูดง่ายๆว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงการการรับใช้นะประมาณนี้นะฮะก็ขอบคุณพระเจ้า แต่พระเยซูไม่ได้หยุดคำถามแค่นั้นนะครับพระเยซูไม่ต้องการถามเพื่อจะได้รับความนิยมชมชอบนะแต่พระเยซูก็ถามต่อไปว่าอ้าวแล้วพวกคุณล่ะ พวกคุณน่ะว่า คิดว่าผมเป็นใครนะครับคิดว่าพระเยซูเป็นใครนะครับ โอ้หลายคนก็นิ่งอึ้งนะครับนิ่งอึ้งอยู่ว่าไม่รู้ว่าจะตอบยังไงนะครับ นะ ต่อไปก็ถ้าไม่ถูกก็จะมีปัญหานะครับแต่ขอบคุณพระเจ้าที่เปโตรได้ตอบบอกว่า พระองค์เจ้าข้าพระองค์คือพระคริสต์ พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่เนาะผู้ทรงพระชนอยู่นะครับพระเยซูบอกว่า เปโตรเอ๋ย นะฮะที่ท่านพูดคำนี้นะครับไม่ได้พูดจากความรู้สึกนึกคิดของตัวเองแต่ว่าเป็นเพราะว่าพระบิดาได้ทรงสำแดงนะครับพระเยซูก็ตรัสเป็นเหมือนกับ ถ้อยคำที่ ตรัสสั่งไว้บอกว่า บนศิลานี้เราจะสร้างคริสตจักรของเรา และพลังแห่งความตายจะมีชัยเหนือคริสตจักรก็หาไม่ได้นะครับ เรามอบกุญแจให้กับท่านทั้งหลาย นะครับ แล้วก็เป็นกุญแจที่เป็นกุญแจแห่งสิทธิอำนาจนะ เพราะว่าเมื่อท่านจะกล่าวห้าม สิ่งใดในโลก สิ่งนั้นจะถูกกล่าวห้ามในสวรรค์ ท่านจะกล่าวอนุญาตสิ่งใดในโลก สิ่งนั้นจะถูกอนุญาตในสวรรค์นะครับแล้วก็พระเยซูก็ย้ำบอกว่าอย่าบอกผู้ใดนะนะครับอย่าบอกผู้ใดนะครับเพราะเนื่องจากว่าพระเยซูคริสต์ทรง เป็นพระคริสต์นะครับก็พระเยซูไม่ไม่ต้องการให้จะ ให้เขาบอก เพราะนั้นเราจะเห็นว่าสิ่งสำคัญนะครับมีอยู่สามสิ่งที่อยากจะหนุนใจพี่น้องนะเพราะว่าหนึ่งพระเจ้า ต้องการ มีน้ำพระทัยในการที่จะ บุกเบิกคริสตจักรนะพระเยซูบอกว่าบนศิลานี้นะครับเราจะตั้งคริสตจักรของเราไว้ หมายความว่าเป็นบนศิลาบนคนที่มีความเชื่อ เหมือนอย่างที่เปโตรมีนะครับ พระเยซูบนศิลานี้เราจะตั้งคริสตจักรของเรานะครับไม่ใช่บน เปโตรอย่างเดียวนะครับแต่ บนศิลานี้หมายถึงว่าคนที่มีความเชื่อ เกี่ยวกับการขยายคริสตจักรมีความเชื่อในการบุกเบิกมีความเชื่อว่าเมื่อเราไปที่ไหนคริสตจักรจะเกิดขึ้นที่นั่นนะ บนคนที่มีความเชื่ออย่างนี้พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะตั้งคริสตจักรของพระองค์ไว้นะเพราะนั้น อยากหนุนใจพี่น้องว่าวันนี้แม้ว่าเราจะทุกข์ยากลำบากเราจะมีเศรษฐกิจที่ดีหรือไม่ดีเราจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนขอให้เราเป็นคนที่เกิดดอกออกผลในงานของพระเจ้าเนาะเกิด ผลในการรับใช้พระเจ้านะครับไม่ว่าจะเป็น สภาวะแห่งความยากลำบาก ความจำกัด นะเหนือสิ่งอันใดนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าบอกว่า บนศิลานี้บนคนที่มีความเชื่อเช่นนี้เราจะตั้งคริสตจักรของเรา เพราะฉะนั้นพี่น้องครับวันนี้ถ้าพี่น้องมีความเชื่อเหมือนอย่างที่เปโตรเชื่อนะครับเราก็จะเห็นการ อวยพระพรและการก่อตั้งคริสตจักรก็จะเกิดขึ้นนะไปที่ไหนก็จะเกิดคริสตจักรเกิดขึ้นที่นั่นนะครับก็ขอพระเจ้าทรงช่วยเราเพราะฉะนั้น สิ่งที่สองนะครับ สิ่งที่พระเยซูได้ทรงหนุนใจเขาบอกว่า เรามอบกุญแจให้กับท่านทั้งหลาย นะครับ นะไม่ใช่ สาวก เปโตรคนเดียวนะครับพระเยซูว่าเราให้กุญแจให้กับท่านนะ เพื่อท่านจะมีสองอย่างนะครับ หนึ่ง กล่าวห้ามสิ่งใดในโลก สิ่งนั้นจะถูกกล่าวห้ามในสวรรค์เนาะแล้วก็อนุญาตสิ่งใดในโลก สิ่งนั้นจะถูกอนุญาตในสวรรค์โอ้มันเป็นกุญแจที่ เป็นสิทธิอำนาจที่ยิ่งใหญ่นะครับที่พระเจ้าให้กับเราในฐานะที่เราเป็นมนุษย์ ปุถุชนธรรมดาธรรมดานะครับแต่ว่าพระเจ้าให้สิทธิอำนาจพระเจ้าให้ฤทธิเดชพระเจ้าให้ พระพรผ่านชีวิตของเรานะครับ พระเยซูแท้ที่จริงแล้วนะครับพระเยซูนั้น พระองค์ทรงตรัส เหตุการณ์นี้นะก่อนที่ พระเยซูยังไม่ถูกตรึงบนไม้กางเขนใช่ไหมครับพระเยซูว่าเรามอบสิทธิอำนาจนี้ให้กับท่าน และก็หลังจากที่พระเยซูนะครับถูกตรึงบนไม้กางเขนแล้วก็ช่วง เวลาสุดท้ายนะครับ พระเยซูพูดในมัทธิวนะครับมัทธิวบทที่ยี่สิบแปดข้อสิบแปดบอกว่า ฤทธานุภาพทั้งสิ้นในสวรรค์ก็ดี ในแผ่นดินโลกก็ดี ทรงมอบไว้แก่เราแล้ว นะครับ ทรงมอบไว้แก่เราแล้วเหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเราเพราะนั้นเราเห็นว่า เมื่อพระเยซูตรัสนะหลังจากที่พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วนะครับ ก่อนที่พระองค์จะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์นะพระเยซูก็ตรัสอย่างชัดเจนบอกว่าฤทธานุภาพทั้งสิ้น ในสวรรค์ก็ดีนะครับโอ้ขอบคุณพระเจ้า ในแผ่นดินโลกก็ดีนะครับ มอบไว้กับพระเยซูแล้วพี่น้องครับวันนี้เราขอบคุณพระเจ้าที่เราไม่ต้องไปขอ สิทธิอำนาจ ไม่ต้องไปขอฤทธิอำนาจ เพราะว่าพระเจ้าบอกว่าเรามอบให้แก่ท่านทั้งหลายแล้วนะครับ พระเยซูบอกว่าเหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไป สั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเราเพราะนั้นวันนี้เรามีสิทธิอำนาจในการจะไขกุญแจนะครับแห่งแผ่นดินสวรรค์นะตามที่พระเยซูได้มอบไว้ให้กับเราแล้วนะครับเพราะนั้นเมื่อพี่น้องไปที่ไหนนะครับเมื่อพี่น้องเอ่ยปาก พูดคำพยานนะครับเอ่ยปากพูดถึงพระพระกิตติคุณของพระเจ้าพูดถึงเรื่องของพระเจ้า นะครับพระเจ้าจะให้เกิดสิทธิอำนาจเหมือนพระเยซูได้ พูดไว้แล้วก็สาวกของพระองค์ก็ได้ตอบสนองนะครับ ในมาระโกบทที่ สิบหกนะครับข้อยี่สิบบอกว่า สาวกเหล่านั้นก็ออกไปทุกแห่งทุกตำบล แล้วก็ประกาศ ข่าวประเสริฐของพระเจ้า และพระเจ้าก็ทรงสนับสนุนเขาด้วยหมายสำคัญ ที่ประกอบนั้นขอบคุณพระเจ้า พี่น้องครับเมื่อพระเจ้าให้สิทธิ อำนาจให้กับเราแล้วนะครับพระเจ้าให้ฤทธิเดชกับเราแล้วนะครับเราไม่ต้องขอพระเยซูให้แล้วนะครับเพราะนั้นวันนี้พี่น้องครับเราไม่ต้องขอเพราะว่าเราต้องมั่นใจว่าพระเยซูมอบสิทธิอำนาจนั้นให้กับเราแล้วเพียงแต่เราเอาไปไขกุญแจ ไขกุญแจแห่งแผ่นดินสวรรค์นะครับ สาวกบอกว่าเมื่อสาวกออกไปทุกแห่งทุกตำบลนะครับ พระเจ้าทรงสนับสนุนเขาด้วยหมายสำคัญที่ประกอบนั้นเพราะนั้นวันนี้เมื่อเรากล้าที่จะออกไปกล้าที่จะก้าวออกไปรับใช้พระเจ้านะครับพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะสนับสนุนเราในการรับใช้พระองค์เนาะเพราะนั้นก็อยากหนุนใจนะครับว่าวันนี้ถ้าเรายังมีความรู้สึกว่าโอ้พระเจ้าขอพระองค์ทรงประทานสิทธิอำนาจขอพระองค์ทรงประทานฤทธิเดช แต่ที่จริงพระเจ้าว่าพระเจ้าให้มาตั้ง สองพัน ปีแล้วนะครับพระเจ้าให้มา สองพัน ปีแล้วพระสัญญานี้พระเจ้าให้มาแล้วนะครับแต่เพียงแต่เราต้องตอบสนองอย่างเดียวคือออกไป นะออกไปนะประกาศข่าวประเสริฐ แล้วพระเจ้าจะเป็นผู้รับรองเรา ด้วยหมายสำคัญ และการอัศจรรย์ เราไปที่ไหนเมื่อมีคนเจ็บไข้ได้ป่วยพระเจ้าจะทำการรักษา เป็นหมายสำคัญเมื่อเราไปที่ไหนมีคนมีปัญหาไม่จะเป็นปัญหายาเสพติดปัญหาชีวิตปัญหาซึมเศร้าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นพระเจ้าก็จะอยู่กับเรานะครับพระเจ้าจะรักษาเขา โรคที่กำลังคนก็กำลังเอามาอ้างกันเรื่อยๆก็คือโอ้เป็นไบโพล่านะหลายสิ่งหลายอย่างนะเป็นความรู้สึกซึมเศร้า มีปัญหาในชีวิตว่าจะเป็นปัญหาอะไรใดนะครับ ถ้าเราออกไป รับใช้พระเจ้า ทุกปัญหาจะรับการปลดปล่อยนะไม่มีปัญหาใดๆที่พระเจ้าทรงกระทำไม่ได้พระเจ้าทรงช่วยไม่ได้เพียงแต่เรากล้าที่จะออกไปหรือเปล่า กล้าที่จะออกไปรับใช้และก็ประกาศพระนามของพระเจ้าหรือเปล่าพี่น้องครับวันนี้เมื่อเรากล้าออกไปพระเจ้าก็จะอวยพระพรนะครับ ผมก็อยากจะหนุนใจพี่น้องแล้วก็ขอบคุณพระเจ้านะครับเราก็มีการได้ไปรับใช้ในกลุ่มพี่น้องอาที่เมียนมานะครับกลุ่มพี่น้องเมียนมาที่เรากำลังดูแลเขาอยู่ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับที่เราได้เห็นว่า ทุกๆสัปดาห์นะครับเมื่อเราออกไปก็มีคนรับเชื่อนะครับตั้งแต่สัปดาห์แรกจนถึงสัปดาห์นี้ก็ยังมีคนรับเชื่อ ไม่ขาดสายนะครับอย่างสัปดาห์ที่แล้วก็ผมมีโอกาสได้ไปเทศนาก็มีผู้รับเชื่อสามคนนะครับ สามคนสี่คนนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ครั้งแรกที่ไปเทศนาก็รับเชื่อ ยี่สิบแปดคนนะฮะก็ขอบคุณแม่ที่เห็นว่าเออพระเจ้าก็ยังทรงใช้เราอยู่แต่บางครั้งถ้าเราไม่ออกไปเนี่ยเราก็ไม่เจอคนเราก็ไม่สามารถจะ นำคนได้มีการได้เข้าสู่แผ่นดินสวรรค์นะครับเราไม่ได้ไขกุญแจเนาะเพราะนั้นวันนี้นะครับอยากหนุนใจพี่น้องว่าเมื่อพี่น้องออกไปที่แห่งหนตำบลใดนะครับในพื้นที่ในละแวกบ้านเรา หรือว่าบ้านเราคนอาจจะไม่ ไม่ค่อยจะ ตอบสนองก็ไปในตำบลข้างเคียงหมู่บ้านข้างเคียงนะครับก็เชื่อว่าเมื่อเรากล้าที่ออกไปพระเจ้าก็จะทรงอยู่กับเราแล้วก็พระเจ้าก็จะอวยพระพรนะครับให้งานภารกิจที่เรารับใช้อยู่ก็เกิดดอกออกผลนะครับก็อยากจะหนุนใจให้วันนี้เป็นวันที่เราหนึ่ง เข้าใจ ในสิ่งที่พระเยซูนั้น คาดหวังก็คือว่าพระองค์บอกว่า บนศิลานี้เราจะตั้งคริสตจักรของเรา บนคนที่มีความเชื่อเช่นนี้พระเยซูจะตั้งคริสตจักรของพระองค์ผ่านเรานะครับแล้วก็สองพระเยซูให้สิทธิอำนาจให้กับเราแล้วนะครับก็อย่าให้เรามีความรู้สึกว่าลังเลว่าเอ๊ะจะออกไปดีเนี่ยออกไปดีนะพระเจ้าให้เราแล้วนะครับ สามก็คือเพียงแต่เรา กล้าที่จะ ปลดปล่อยความเชื่อกล้าที่จะปลดปล่อยพระคำของพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะเป็นผู้สนับสนุนนะครับไม่ต้องรอว่าพระเจ้าสนับสนุนก่อนแล้วจะไปนะแต่พระเจ้าบอกว่าไปแล้วจะสนับสนุนนะครับ ไปแล้วพระเจ้าจะรับรองนะครับเราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าวันนี้ขอให้เราเป็นคนที่มีความเชื่อมีความเข้าใจขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงปรารถนาที่จะตั้งคริสตจักรของคนที่ มีความเชื่ออย่างเปโตรเป็นคนที่มีภาระใจแบบเปโตรเป็นคนที่มีหัวใจแบบเปโตรโอ้ข้าแต่พระเจ้าเราวันนี้ขอพระองค์ทรงช่วยขอบคุณพระเจ้าที่เราจะมีความมั่นใจในการปลดปล่อยสิทธิอำนาจฤทธิเดชที่มาจากพระเจ้าเมื่อเรากล้าที่จะออกไปพระเจ้าก็จะกล้าที่จะรับรองในชีวิตของเราข้าแต่พระเจ้าเราเชื่อว่าวันนี้ชีวิตเราจะไม่อยู่กับที่แต่เราจะจำเริญขึ้นและเกิดผลเป็นต้นไม้ใหญ่เกิดผลในการประกาศข่าวประเสริฐเกิดผลในการ ตั้งกลุ่มบุกเบิกในพื้นที่ต่างๆที่พระเจ้าทรงใช้เราไปและจนกลุ่มบุกเบิกเหล่านั้นสามารถจะเป็นกลุ่มเซลล์สามารถจะเป็นกลุ่ม ที่จะทำให้เกิดการขยายในงานของพระเจ้าเป็นศูนย์สร้างสรรค์ชีวิตและเป็นคอรนอโอ้ข้าแต่พระเจ้าวันนี้ขอพระองค์ทรงโปรดเจิมเราเถิดพระองค์เจ้าข้าโปรดทรงใช้ข้าพเจ้า ใช้พี่น้องของเราในการที่จะตอบสนองต่อข่าวประเสริฐของพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนครับพี่น้องครับก็หวังว่า พระเจ้าจะทรง หนุนน้ำใจพี่น้องให้เกิดความเชื่อและก็มีความมั่นคงในการรับใช้พระเจ้าร่วมกันนะครับ